กลับมาแล้วครับ กับช่อง SvN TV กับเจ้าคันนี้ ดับเบิลยู แปดร้อย คลาสสิกตัวใหญ่ที่สุดในของ Kawasaki เนาะไม่ต้องถามว่าทำไมชุดเหมือนเดิมกางเกงเหมือนเดิมเหมือนในสองสามคลิปที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกครับอาบน้ำนอนนี่เลย ทีเดียวไม่ต้องถามว่าทำไมฝนฝนตกอยู่มันตกทั้งวัน ทั้งคืน ก็มาเข้าเรื่องดีกว่าว่าจับ ดับเบิลยู แปดร้อย คันนี้ น่าจะเป็น ดับเบิลยู แปดร้อย ตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวคาเฟ่แล้วก็ไม่ใช่ตัวของเมกุโร่ แต่ก่อนตอนนี้ผมอยู่ช่วงประมาณ มหาลัย มันจะมีเมกุโร่เข้ามาตัวหนึ่ง ผมก็ว่ามันก็สวยนะแฮนด์มันจะเหมือนเจ้ากับตัวเล็กๆเลยแฮนด์มันเหมือนกันเลยแต่คันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์แบบว่า คลาสสิกคลาสสิกหน่อยกับเจ้าเครื่อง แปดร้อย cc เนาะคันนี้ก็จริงๆ cc จริงมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง cc แรงม้าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสี่สิบกว่าตัวแรงบิดอยู่ที่ยี่สิบกว่าตัวเนาะ แต่องค์ประกอบโดยรวมแม่งใหญ่มาก ไฟหน้าหัวกระสุน เม็ดเบลเลอร์ บอกเลยว่าแบบชามโอได้ไหมอะ แต่ก็สว่างใช้คำว่าสว่าง ในรุ่นแรกๆเนี่ยมันจะเป็นฮาโลเจนหลอดฮาโลเจนหลอดหลอดสีเหลืองเนาะ ในรุ่นหลังๆมามันจะเป็น แอล อี ดี หมดแล้วเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างนี้แต่ยังคงความคลาสสิกที่ว่าหนึ่งไฟเลี้ยวหัวกระสุนเป็นหลอดหลอดไฟปกติหลังด้วยแล้วไฟท้ายหลังก็จะเป็นเม็ดหลอดเหมือนกัน แล้วจะเล่นด้วยคำว่าตัดโครเมียมทั้งคันจริงๆคันนี้โครเมียมตั้งแต่กันโคลนหน้ากรอบไฟหน้ากรอบเรือนไมล์ แฮนด์โครเมียมหมด นะครับก็มาอยากให้มาดูเจ้าตัวหน้าปัดเรือนไมล์ มาดูมาดู อ่า ความคลาสสิกบอกความเร็วเป็น ความเร็วเป็นเป็นกิโลแล้วก็จะมีพวกแบบอนาล็อกเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นพวกน้ำมันหรืออะไรอย่างนี้ก็จับทงจับทิปผมว่ากันนะ และฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนรถยุคสมัยก่อนที่ว่ามันเป็นรอบ รอบวัดความรอบวัดรอบวัดเครื่องเออพูดงี้ดีกว่าแล้วก็จะมีเกียร์วงเกียร์ว่างไฟลงไฟเลี้ยวน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเตือน อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย นะครับและส่วนกุญแจก็จะเป็นสไตล์คาวาอยู่แล้ว นะเหมือนใน อี อาร์ ผมเลย แล้วก็อยากให้ตากล้องมาดูที่เครื่องฝั่งนี้ครับผม คุณเห็นอะไรแปลกๆไหม คุณเห็นแท่งไอติมนี่ไหม รถหลายรุ่นจะขับวาล์ว ด้วยโซ่เราลิ้น หรือไม่ก็จะเป็นของฮาร์เลย์จะเป็นก้านกระทุ้ง เจ้าคันนี้จะขับวาล์วด้วยเพลา เป็นเพลาขับปั่นขึ้นไปบนนี้แล้วก็จะทำให้วาล์ว มันเด้งเปิดปิด ผมมองว่าแม่งโคตรเจ๋งอะเจ๋งแบบไอ้เหี้ยแม่งมีค่ายไหนทำบ้างวะ ส่วนมากเราจะเห็นเป็นอะไรเป็น สายพานโซ่ ก้านกระทุ้ง ที่เราเห็นได้บ่อยแต่ W ของคาวา ในรถญี่ปุ่นด้วยที่ทำอย่างนี้เนาะส่วนเครื่องเนี่ยจะเป็น ไม่ใช่องศาที่เขาทำองศาแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนเจ้า เอ่อ Versys หรือ อี อาร์ หรือ Ninja ที่แบบเสียงเป็นตุบตับตุบตับ เจ้าคันนี้องศาข้อเหวี่ยงเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยหกสิบองศาเสียงจะเหมือนเจ้าถ้านึกไม่ออกก็จะเหมือนเจ้า ที เอ็น ที สามร้อย Benelli ของ Benelli เนาะ ที เอ็น ที Leoncino ห้าร้อยอะไรเงี้ยหรือ ที อาร์ เค เสียงเครื่องจะประมาณนี้หรือถ้านึกไม่ออก อารมณ์เหมือน จี เอส หนึ่งพันสามร้อย จี เอส สองห้าศูนย์ จี เอส หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกันเลย และตรงนี้ ที่เห็นนี่คือไม่ใช่กรอบไม่ใช่กรอบคาบูนะ มันคือกรอบ ของ หัวฉีดที่ลอกเลียนแบบให้เหมือนคาบูที่สุดแบบเป็นความคลาสสิกอะแล้วคันนี้เป็นกรองอากาศผมบอกเลยแม่งโคตรเท่ คันนี้มี เอ บี เอส หน้าหลังพร้อม ท่อสไตล์แบบเขาเรียกสไตล์อะไรอะ เอ่อ หลอดดูดน้ำเหรอผมไม่รู้เหมือนกันหรือหลอดอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะหลอดหวานเย็นสมัยก่อนที่เขาต้องแช่เย็นอะผมไม่แน่ใจแล้วดูความโครเมียม โคตรเงา คุณใครมีรถเจ้า ดับเบิลยู แปดร้อย ผมบอกเลยว่าห้ามพาไปล้มห้ามทำเด็ดขาดเพราะความมันเงาแบบเงาจริงๆอะ ความคลาสสิกก็อยู่ในตัวมันด้วยแล้วผมพามาดูว่าหนึ่งร้อยแปดสิบกับเจ้า ดับเบิลยู แปดร้อย จะเป็นขนาดไหนรอดูครับ มา อือหือ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าแอบ ส่วนตัวน้องมันเป็นคาเฟ่ที่ตัวใหญ่มันจะแอบ ไม่คาเฟ่ดิมันเป็นคลาสสิกที่ตัวใหญ่มันเลยแอบรู้สึกว่าจะนั่งยากสักนิดนึง เมื่อเทียบกับเจ้าตัวเล็กๆมันจะนั่งยากนิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคนะนั่งปกติก็โอเค นั่ง ถ้าแบบยืนรอไฟแดงอะไรเงี้ยก็ได้อยู่แต่ส่วนตัวผมขาจะติดที่กรอบ กรอบกรองอากาศจะติดตรงนี้มากกว่า แต่เจ้าคันนี้ก็ รถอีกคันหนึ่งที่อยากได้เหมือนกันแต่ไม่มีตังค์ เนาะ แต่ลงเต็มเท้าบอกเลย สวยๆแจ่มๆเจ้าคันนี้ ราคา คันนี้ขอไม่บอกราคาเพราะผมไม่เห็นราคา ก็เดี๋ยวไปรอดูใน ช่องตอนที่ผมพูดแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ว่าราคาเท่าไหร่ กับเจ้าคันนี้นะ ดับเบิลยู แปดร้อย เอามาดูผมลืมบอกนี่มาดูที่ประกับแฮนด์ จะบอกว่าคลาสสิกไม่คลาสสิก คลาสสิกขนาดไหนดูครับ off run off run แบบสมัยก่อนจริงๆสตาร์ทก็กด แบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือน เหมือนกดออดอะปื๊ดโอ้โหคลาสสิกจัดแล้วก็ดูฝั่งซ้าย ไฟเลี้ยวไฟสูงคุณหาได้แบบคุณหาแบบนี้ได้นะในรถใหญ่อะ มันหาไม่ได้แล้วคุณจะหาได้แค่ในโซนิก เหมือนโซนิกเทน่าแดดเป็นทรงอย่างนี้เลย นี่คือความเก่าความจุ้ยของมันเนาะ สำหรับคันนี้ครับ หมดศูนย์แล้วรีวิวในครั้งเดียว ไม่มีแล้วนะ ถ้าอยากขอแบบเฮ้ยพี่ทำ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ให้หน่อยรอวาสนาคนแถวนี้ขี่ผ่านแล้วกันเดี๋ยวผมไปจีบให้ ถ้าออกจากจังหวัดผมก็ดูทรงแล้วออกแล้วจังหวัดออกจากจังหวัดไม่ไหวแล้วเหนื่อยแค่ขับในพิโลกผมก็เหนื่อยแย่แล้ว สำหรับวันนี้ครับก็จบไปแล้วกับเจ้าซีรีส์ของ Kawasaki แล้วกัน ทุกตัวที่เห็นอยู่ในนี้ นะครับก็บ๊ายบายครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นค่ายไหน จะเป็น Honda หรือเปล่านะ หรือจะเป็น Yamaha นะ ไม่บอกเว้ยไปรอดูในคลิปว่าผมจะโผล่ที่ไหนวันนี้บ๊ายบายครับผม